การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกเราควรทำอะไรบ้างคะ
ในการเข้าไปพบลูกค้า ลองนึกถึงเราเดินเข้าไปคนคนหนึ่งอะ เราแค่เดินเข้าไปที่ประชาสัมพันธ์ตรงไหนสักที่หนึ่งถ้าเป็นคนที่เขานั่งอยู่เฉยๆ ถ้าเราเดินเข้าไปเราอยากทักเขาไหมหรือเราเดินสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเคาน์เตอร์นั่งเรียงกันถ้ามีอยู่คนนั่งก้มหน้าหรือเขาไม่ได้สนใจโต้ตอบเราจะไม่เดินเข้าไปทักทายเขา แต่ถ้าเมื่อไรมีคนเข้ามามองแล้วสบตาเราจะทักทายเขาเหมือนกันเลยค่ะ พอยต์นี้สำคัญมากเวลาเราเดินเข้าบ้านลูกค้าเนี่ยเราอย่าเป็นคนที่นั่งเงียบแล้วเฉยลูกค้าไม่ได้ต้องการคนสุภาพขนาดนั้นรู้ป่ะเวลาหรือลูกค้าไม่ได้ต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาควบคุมได้ไม่ใช่เขาต้องการคนมาแบ่งเบาเขาดังนั้นเมื่อไรที่เรามีความรู้ในการนำเสนอเขาแต่ถ้านายหน้าใหม่ทำยังไงอะยังรู้ไม่เยอะเลยจะทำยังไงดี ไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะค่ะรู้แค่โครงการนั้นและบ้านหลังนั้นพอค่ะรู้แค่บ้านหลังนั้นว่าเป็นแบบไหนขายอย่างไร โครงการนี้ขายกันเท่าไหร่ลักษณะบ้านของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนก็คือทำการบ้านก่อนรู้ข้อมูลก่อนว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนในตลาด และแข่งกับคู่แข่งได้ไหมอะไรแข่งได้ไม่ได้รู้แค่นี้พอค่ะอย่างอื่นยังไม่ต้องแม้กระทั่งค่าโอนยังไม่จำเป็นในตอนนั้นด้วยซ้ำ
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้นายหน้าที่เป็นแบบรุ่นใหม่ รู้สึกว่าความกลัวน่าจะลดน้อยลง
นายหน้าป้ายแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน่าจะทำให้เขารู้ว่า เขาสามารถเตรียมตัวในหลักพื้นฐานของเขาที่มีอยู่ได้โดยที่ยังไม่ต้องใช้ skill มากขนาดนั้น แต่ขอแค่ให้เตรียมตัวตามที่พี่นัทบอกมาก็น่าจะช่วยทำให้เขาทำงานตรงนี้ได้ง่ายขึ้น
สิ่งหนึ่งนายหน้าใหม่มักจะพูดอยู่เสมอว่า ยังต้องการความพร้อมมากกว่านี้ยังต้องการข้อมูลมากกว่านี้ยังต้องการรู้มากกว่านี้และพอถามกลับไปถามว่าแล้วข้อมูลอะไรที่ต้องการรู้ ตอบไม่ได้ต้องการรู้มากกว่านี้และอะไรล่ะที่ยังไม่รู้ก็ตอบไม่ได้อีกซึ่งจริงๆแล้ว เขาไม่ได้เริ่มต้น ลองค่อยๆกลับมานึกถึงว่าถ้าเราจะขายบ้านหลังหนึ่งหรือเราจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเราต้องรู้อะไรบ้างสิ่งแรกเลย กลับไปที่เดิม รู้ก่อนบัดเจ็ตของลูกค้าเท่าไหร่ แล้วก็ลูกค้าต้องการบ้านแบบไหน แค่นั้นเอง อย่างน้อยๆที่เขาเดินเข้ามาหาเราที่จะซื้อ ที่เขาจะซื้อเขาเดินมาหาเรา เราพอรู้แล้วว่าราคาเขาจะอยู่ประมาณนี้ เพราะมันติดราคาบอกแล้ว แล้วก็สิ่งที่รู้ก็คือ รูปแบบบ้าน รู้แล้วว่าเป็นแบบนี้ แต่บางทีมันมีใกล้เคียงกัน แล้วมันมี อย่างเช่นต้องการบ้านแฝดกับบ้านเดี่ยว เรากำลัง อยู่ขายบ้านแฝด แต่ลูกค้าต้องการบ้านเดี่ยว แต่เดี๋ยวนี้บ้านแฝดกับบ้านเดี่ยวเนี่ยลักษณะคล้ายกันมาก มีพื้นที่ตรงกลางระหว่างสองหลัง ดังนั้น พอเวลาที่เราเห็นจริงๆแล้วระหว่างบ้านแฝดกับบ้านเดี่ยว มันแตกต่างกันตรงที่ พื้นที่ใช้สอย บางทีพื้นที่ใช้สอยไม่แตกต่างกัน
อืม
แต่พื้นที่ที่มีบริเวณ แต่อยู่ในงบประมาณของลูกค้า ดังนั้นตรงนี้เราสามารถเทียบกันได้ เราสามารถเทียบได้แล้วก็ให้เห็นได้ ถ้าเราเข้าใจความต้องการที่แท้จริง บางทีลูกค้าไม่ได้รู้ว่าบ้านเดี่ยวบ้านแฝด แต่คือฉันต้องการบ้านที่เป็นส่วนตัว
อืม
เท่านั้นเอง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยแบบนี้
ค่ะ
เท่านั้นเอง มีพื้นที่ปลูกต้นไม้บ้าง เท่านั้นเอง เขาต้องการแค่นี้ บางทีเราต้องหาให้เจอ อีกนิดนึงค่ะ แล้วทำไมลูกค้าไม่ซื้อทาวน์โฮมล่ะ ซึ่งหน้าบ้านใหญ่ เขาไม่ได้บริเวณไม่เห็นต้นไม้ด้านข้างไง
อื
อันนี้คือความแตกต่าง
ม คลิปนี้น่าจะทำให้คนรู้ได้แล้วล่ะค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
ใช่เลย